ปิดเพจเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้อง หลังจากที่ทางเพจคนรักแอน อรดี ได้มีการโพสต์ต่างๆ ลงไป และทางพี่แอน อรดีนะคะ ได้มีการมาโพสต์แคปเพจ มาโพสต์ทางนิชชานันท์ ปุริสาย หลังจากที่มีการโพสต์โพสต์นี้ออกไปนะคะ บ่กี่มื้อที่ผ่านมา ประมาณ 2-3 มื้อที่ผ่านมา กระแสตีกลับอย่างแรงค่ะพี่น้อง เพราะว่าซ้อแอนเดือดค่ะ ต้องดำเนินการยังไงสำหรับบุคคลนี้ ทักไปแล้วก็แล้ว ต้องยังไง จั่งซี้ ยอม เพิ่นโพสต์นะคะ มีการแคปค่ะพี่น้องเนี่ย มีการแคปมานะคะ เป็นคนรักแอน อรดี เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 63,000 คน เป็นแอน อรดี FC เพจนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะคะ เนี่ย เหมือนจะมีการดูดคงดูดคลิปไปไหมหรือยังไง เพราะว่าสาวเนยไม่ค่อยได้ไปส่องเพจนี้เลย พอมาเห็นแล้วก็แบบ โอ้ กระแสก็คือแรงมากๆ คนคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย ทางซ้อแอนหรือว่าพี่แอน อรดีเองนะคะ ได้มีการแคปแล้วก็มีการมาโพสต์ว่า เวลาจะลงคลิปช่วยเช็คและคิดถึงสิ่งที่ตามมาด้วยนะคะ ทั้งคอมเมนต์และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หลายคลิปมีคนมาคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดี พวกเราเสียหาย กรุณารับผิดชอบด้วยนะคะ อาจจะลงอะไรไปไหม แล้วมีคนไม่ชอบมาคอมเมนต์ แล้วเกิดประเด็นที่ทำให้ทางแอนบอยเสียหาย หลังจากที่ได้โพสต์นี้ออกไป ทางพี่แอนก็ได้มีการออกมาคอมเมนต์ต่อบอกว่า คนรักแอน อรดี เพิ่นแท็กไป แท็ก แท็ก แท็กบักหลายอัน จนตอนนี้บ่สามารถค้นหาแล้วกะ ในแท็กนี้ก็คือกลายเป็นตัวหนังสือสีดำ ถ้ามันแท็กติดมันจะเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงิน สีฟ้า น่าจะมีการปิดเพจไปแล้วบ่ หรือว่าจั่งใด เพราะว่าตอนนี้บ่เห็นเลย แท็กคนรักแอน อรดี 1 2 3 สามครั้ง แล้วก็พี่แอนก็บอกว่ามาตอบ แต่ก็ยังบ่มาตอบ แท็กไปปานใดก็ยังบ่มาตอบ และมีการพูดต่ออีกว่า ดำเนินการยังไงบ้างคะ ถ้าจะจัดการขั้นเด็ดขาด แต่ใช้ชื่อก็บ่ถูกแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ และได้มีการทักไปเนี่ย ตอบด้วย เนี่ย ตอบด้วย จะรับผิดชอบยังไง นี่เป็นแชททางพี่แอนกับทางเพจคนรักแอน อรดี ตอบด้วยจะรับผิดชอบยังไง ทางเพจก็บอกว่าค่ะ ขอโทษจริงๆ ค่ะ ที่ทำให้เกิดความเสียหาย น้องน่ารัก ขอลบเพจถาวร ขอโทษมากๆ ค่ะ รับผิดชอบโดยการลบเพจ ลบเลยค่ะ คิดน้อยไปค่ะ ที่ลงคลิปน้องแบบนั้น เห็นน้องเล่นกันน่ารัก ไม่คิดจริงๆ ค่ะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เปลี่ยนชื่อมาหลายครั้งมากค่ะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ ถ้ารักกันจริง จะไม่ทำแบบนี้ อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะคะ และทางเพจก็บอกว่าขอโทษจริงๆ ค่ะ แล้วก็มีการพูดต่ออีกนะคะ ในแชทของเพิ่นนั่นแหละกับทางเพจคนรักแอน อรดี แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาหลายครั้งแล้วขอโทษจริงๆ เขาอาจจะไม่ได้มาโพสต์เตือนแบบนี้ถ้าเป็นคนอื่นเนาะ ขอโทษจากใจจริงๆค่ะ คิดเยอะๆ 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 ค่ะ จะได้ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ อันนี้ก็เป็นทางเพจ และทาง AB Story ก็ได้มีการออกมาบอกว่า สร้างเพจใหม่ในชื่อคนมักหมอลำ จากนั้นได้เปลี่ยนชื่อเป็นแอน อรดีแฟนเพจ แล้วล่าสุดเปลี่ยนมาเป็นคนรักแอน อรดี นี่คือความเคลื่อนไหวของเพจ และทางพี่แอนก็บอกว่า อ๋อ เพจเดียวกันนี่เอง พี่น้องมีการเปลี่ยนชื่อมาเยอะมากๆนะคะ ในเพจนี้ แฝงตัวมาเป็น FC หรือเปล่า มาทำให้เขาเดือดร้อน ตั้งใจลงคลิปให้แบบลงคลิปน้องเพชรน้องพลอย ลงคลิปแอนบอย ให้คนมาด่า ให้คนมาว่าบ่ คันเจ้าฮักอีหลีเจ้าสิบ่เฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้ ไม่น่ารักเลยค่ะ ฟ้องเลยค่ะ ยอดผู้ติดตามก็คือเยอะมากๆ ถ้ามาติดตามเพจทั้งหมดก็คงดีเนาะ เน้นกระแส เน้นยอด ไม่มีความรับผิดชอบ ควรฟ้องสำหรับเพจนี้ เพจน้องเพชรน้องพลอยก็มีเยอะมากๆเลยค่ะ เพจที่เป็นเพจปลอมผุดขึ้นมา ต้องจริงจังแล้วแหละน้องแอน เพราะดูเหมือนเขาจะสนใจแต่รายได้ตัวเอง ไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อน้องและครอบครัวเลย ยังไงก่อน งง ส่วนสิทธิ์ที่ว่าคนอื่นมีสิทธิ์เอาคลิปน้องลง น่าจะให้คนในครอบครัวเท่านั้น เพราะบางเพจเอาคลิปน้องไปลงน่าจะหวังผลประโยชน์เท่านั้นแหละค่ะ ควรจัดการขั้นเด็ดขาดไปเลยค่ะ เหมือนเพจน้องเพลงพิณที่คุณพ่อกับคุณแม่มีสิทธิ์ลงแค่คนเดียว ใครรักน้องสนับสนุนน้องก็แชร์แค่นั้นค่ะ พี่น้อง นี่ล่ะมันกะมีคนมาให้การแบบแสดงความคิดเห็นมากมายในประเด็นที่เกิดขึ้น เพราะว่าทางซ้อก็คือเดือด เพราะว่ามันเฮ็ดให้เกิดความเดือดร้อนไปทางครอบครัวของทางพี่แอนพี่บอยนั่นเอง รวมไปถึงเด็กน้อยทั้งสองนั่นก็คือน้องเพชรน้องพลอย แล้วก็มีคนมาแนะนำบอกว่า ให้ไปปรึกษาทนาย พ.ร.บ.คอมบ้างก็ได้นะคะ เห็นหลายคลิปมากๆ หลายเพจมากๆ ทำตัวไม่น่ารักเยอะมากๆเลยค่ะ อาจจะต้องปรึกษาทนายให้กฎหมายเข้ามาช่วย เมื่อการบอกดีๆ มันไม่ได้ผล และมีคนมาแสดงความคิดเห็นบอกว่า อย่าให้น้องต้องออกมาพูดบ่อยๆ ควรหารายได้จากครอบครัวน้อง กรุณาคิดถึงผลที่ตามมาด้วย ติดตามน้องมานาน ได้แต่กดไลค์กดสติกเกอร์ให้กำลังใจ ทำแค่นี้น้องก็ดีใจแล้ว คิดใหม่ คิดถึงผลเสียของน้องด้วย รักน้องจริง คนที่หารายได้จากน้องคิดใหม่ทำใหม่นะคะ เพราะว่าหลังจากที่มีน้องเพชรน้องพลอยเข้ามา เฮ็ดให้มีเพจผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย เพจน้องเพชรน้องพลอย เพจแอนบอย อะไรแบบเนี้ย ครอบครัวแอนบอยแฟมิลี่ นู่นนั่นนี่ ผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย จนแบบพี่แอนพี่บอยออกมาเตือนหลายรอบแล้ว สำหรับคนที่แบบเอาดูดคลิปจากทางคุณย่าคุณยายไปลง บ่ได้รับอนุญาต เอาไปเผยแพร่นู่นนั่นนี่ เฮ็ดให้แบบบ่ได้รับอนุญาตจากพ่อจากแม่ เอาไปสร้างรายได้ เอาไปเป็นผลประโยชน์เจ้าของ คันฮักอีหลีน่ะ จะบ่เฮ็ดแบบนี้ เพิ่นว่า คันฮักอีหลีเจ้าสามารถไปคอมเมนต์ ไปให้กำลังใจอยู่ในเพจคุณย่าคุณยาย หรือว่าเพจทางพี่แอนพี่บอยที่จัดขึ้นมา เพื่อที่จะลงคลิปน้องนั่นเองค่ะ ซึ่งมันก็เป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากๆ เพจคนรักแอน อรดีก็หลังจากที่ได้มีการเปลี่ยนมาหลายครั้งหลายมุมต่างๆ นานา ล่าสุดนี่แหละก็ได้มีการปิดถาวรไปแล้ว บ่มีการผุดขึ้นมาอีกแล้ว ก็ต้องรอเบิ่งต่อไปนะคะว่าสิมีเพจอื่นๆ ผุดขึ้นมาอีกบ่ในประเด็นที่เฮ็ดให้ครอบครัวเพิ่นเสียหาย เพราะว่าเพจนี้ปิดไปแล้ว และไม่ทราบว่าคุณน่ะเป็น FC จริงๆ ไหม และพี่แอนก็มีการมาแสดงความคิดเห็นว่าควรทำยังไง ควรจะจัดการเด็ดขาดยังไงกับคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ ทักไปแล้วก็แล้ว ทักไปขอโทษแต่ก็คือเก่า จนแบบนี้แหละ จนพี่แอนบ่ไหวอ่ะ มีการแคปออกมา คันบ้านเฮาก็เอิ้นว่าประจานเลย และเพิ่นก็มีสิทธิ์ เพราะว่าเอาชื่อเพิ่นไปใช้ เอาลูกเพิ่นไปหารายได้ เอาคลิปเพิ่นไปหารายได้ ซึ่งมันก็บ่ถูกต้องมาตั้งแต่แรกแล้ว สิทธิของเด็กน้อยนะคะ คนเป็นพ่อเป็นแม่เท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ลง เจ้าเป็น FC เจ้าบ่มีสิทธิ์ไปดูดคลิปของผู้ใดมาลงก็แล้วแต่ เฮ็ดให้มันเสียหาย บางคนน่ะ มันไม่ใช่แค่แบบน้องน่ารักก็จริง น้องเพชรน้องพลอย แต่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะรักน้อง มันบ่มีทุกคนที่จะหวังดีกับน้องอีหลี มันบ่มีทุกคนที่จะแบบฮักน้องจากใจจริงๆ บางคนก็แบบอิจฉานู่นนั่นนี่ เอาเด็กมาเป็นเครื่องมือในการสร้างกระแส เอาเด็กมาเป็นเครื่องมือในการทำกระแส คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ย่อมที่จะรับบ่ได้ในประเด็นที่เกิดขึ้น สำหรับมื้อนี้ก็มาเว้าถึงประเด็นเดือดจากพี่แอน อรดีในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ เห็นแล้วก็อดบ่ได้คือกัน ต้องมาเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งให้พี่น้องได้พากันเอาไปพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันนะคะ ว่าควรหรือไม่ควรในประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะ